สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Aksorn Learn กับครูบิวในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .6 นั่นเองค่ะ เหมือนเดิมเลยเมื่อเราเจอกัน นักเรียนอย่าลืมนำหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ชั้นป .6 เล่ม 2 ของอักษรขึ้นมาก่อนเลยค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 10 ค่ะ เกี่ยวกับแบบรูปนั่นเองค่ะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะเราก็จะได้เรียนเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเกี่ยวกับแบบรูปจำนวนนะคะ แล้วก็เป็นการแก้ปัญหาเกี่ยวกับแบบรูปอื่นๆนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าครูบิวมีอะไรมาให้เอ่ย ครูบิวมีตัวเลขมาให้นะคะ มี 6 30 150 750 และตัวเลขถัดไปคือตัวเลขอะไรเอ่ย เดี๋ยวเรามาพิจารณารูปนี้ก่อนนะคะ ครูบิวถามว่าแบบรูปของจำนวนมีความสัมพันธ์แบบใด เราต้องพิจารณาทีละจำนวนนะคะ จาก 6 ไปเป็น 30 จาก 30 ไปเป็น 150 จาก 150 ไปเป็น 750 และจาก 750 ไปเป็นเลขอะไรเอ่ย จาก 60 เป็น 30 จาก 6 เป็น 30 นะคะ จาก 6 เป็น 30 มีความสัมพันธ์ยังไงคะ มีความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้น แต่เพิ่มขึ้นอย่างไรเอ่ย เพิ่มขึ้นโดยการ6 อะไรเอ่ยได้ 30 6 5 30 นะคะ เพิ่มขึ้นโดยการคูณค่ะ โดยการคูณ 5 เข้าไปนั่นเองค่ะ เราก็จะได้ว่า 6 ไป 30 นะคะ ก็คูณด้วย 5 ค่ะ 6 คูณ 5 ได้เท่ากับ 30 นะคะ ต่อไปจาก 30 ไปเป็น 150 นะคะ จาก 30 ไปเป็น 150 ก็เป็นการคูณเช่นกันค่ะ โดยการคูณ 5 เข้าไปค่ะ 30 คูณ 5 ก็ได้เท่ากับ 150 นะคะ จาก 150 ไปเป็น 750 นะคะ ก็เป็นการคูณเช่นกัน ก็เป็นการคูณ 5 ค่ะ แน่นอนถ้าเป็นจำนวนต่อไป ตรงนี้เกิดจากการคูณ 5 คูณ 5 คูณ 5 จำนวนต่อไปนะคะ ก็ต้องเกิดจากการคูณ 5 เช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นแบบรูปของจำนวนนี้มีความสัมพันธ์กันแบบใดคะ มีความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้นนะคะ แบบเพิ่มขึ้น แบบเพิ่มขึ้นอย่างไรเอ่ยแบบเพิ่มขึ้นโดยการ นำจำนวน ในแบบรูปคูณกับ5นะคะนำจำนวน ในแบบรูปจำนวน คูณด้วย5นั่นเอง เราจะเห็นว่าแบบรูปนี้นะคะมีความสัมพันธ์ก็คือคูณ5คูณ5เข้าไปนะคะก็จะได้จำนวนถัดไปขึ้นมาค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าครูบิวถามว่าจำนวนที่ถัดจาก750คือจำนวนใดเด็กๆต้องนำ750ไปคูณกับอะไรคะ ไปคูณกับเลข5นั่นเองค่ะก็จะได้จำนวนถัดไป จำนวนถัดไปหรือว่าจำนวนที่ถัดจาก750คือ750คูณกับ5นะคะ50เป็น0 5 5 25ทด2 5 7 35ก็เป็น37เพราะฉะนั้นจำนวนถัดไปคือจำนวนใดคะจำนวนถัดไปก็คือ 3,750 นั่นเองค่ะ เด็กๆเปิดไปที่หนังสือเรียนหน้าที่126นะคะไปดูคำถามหน้าหน่วยกันค่ะว่าเขาถามเราว่าอย่างไรค่ะ คำถามหน้าหน่วยนะคะเขาถามเราว่าผลต่างของจำนวนที่7กับจำนวนที่13เท่ากับเท่าใด ผลต่างของจำนวนที่7กับจำนวนที่13เพราะฉะนั้นเราต้องทำการหาจำนวนที่7กับจำนวนที่13ออกมาก่อนนะคะจึงจะสามารถหาผลต่างได้ เมื่อเราเรียนหน่วยการเรียนรู้นี้จบนะคะเราก็จะสามารถช่วยครูบิวตอบคำถามข้อนี้ได้ค่ะแต่ก่อนอื่นนั้นเดี๋ยวเราไปทบทวนความรู้ด้วยการเตรียมพร้อมก่อนเรียนกันเลยค่ะเปิดไปที่หน้า127นะคะอันนี้ง่ายมากเลยข้อ1เขาบอกว่าให้บอกความสัมพันธ์ของแบบรูปของจำนวนที่กำหนดให้นะคะ บอกความสัมพันธ์ก็บอกว่าเขาเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงแล้วก็เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงอย่างไรนะคะ ข้อที่1เป็น13 26 52 104 208แล้วก็จุดจุดจุดว่าเป็นจำนวนอะไรต่อไปนะคะ จาก13ไปเป็น26จาก26ไปเป็น52เราดูก่อนถ้าเป็นการบวก ครูบิว13ไปหา26ก็ต้องบวก13แต่ถ้าบวกไปอีก13ได้52ไหมคะ ไม่ได้13ไป26ก็ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือการคูณเราสามารถคูณ2เข้าไป คูณ2 13คูณ2ได้26 26คูณ ลองคูณ2 26คูณ2ได้52 52คูณกับ2ได้104 104คูณกับ2ได้208เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้นนะคะ แบบเพิ่มขึ้น แบบเพิ่มขึ้นโดยการ คูณ2ข้อที่2เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ข้อที่2เป็นความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้นแน่นอน จาก6ไปเป็น30 30เป็น150เป็น750เป็น3,750นะคะ เป็นแบบเพิ่มขึ้น เห็นไหมว่าตัวเลขคุ้นๆหรือเปล่า นี่ เหมือนที่เราทำมาเลย เมื่อกี้เป็นความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้นโดยการคูณอะไรนะคะ โดยการคูณ5เข้าไป ข้อนี้ก็ตอบได้เลย เพราะว่านี้ก็จะเป็น6คูณ5ได้30 30คูณ5ได้เท่ากับ150 150คูณ5ได้750 750คูณ5ได้3,750นั่นเอง ก็เป็นแบบเพิ่มขึ้นโดยการ คูณ5ข้อที่3 250 1,000 4,000 1,600 16,000 64,000 นะคะ ตรงนี้เป็นการคูณเหมือนกัน คูณอะไรเอ่ย จาก250ไปเป็น 1,000 นะคะ ก็ต้องคูณ4 คูณ4 อันนี้จะง่ายขึ้น เพราะว่าเป็น 1,000 คูณกับ4 ใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น 4,000 นั่นเอง 4,000 ก็คูณกับ4 ก็ได้ 16,000 16,000 คูณกับ4 ก็จะได้ 64,000 นะคะ ก็เป็นแบบเพิ่มขึ้น แบบเพิ่มขึ้น โดยการ คูณ 4ต่อไปข้อที่ 4 จาก 3,072 นะคะ ไป 768 192 48 12เราจะเห็นว่าข้อนี้จะแตกต่างจาก 3 ข้อก่อนหน้า เพราะว่า 3 ข้อก่อนหน้าจะเป็นแบบเพิ่มขึ้น แต่ว่าข้อนี้จะเป็นแบบลดลงนั่นเอง แต่ลดลงอย่างไรคะ จาก 3,072 ไปหา 768 นะคะ เขาหารอะไรเอ่ย 3,072 นะคะ ไปหา 768 ข้อนี้เขาหารด้วย 4 นะคะ หารด้วย 4 ก็จะได้ 768 ออกมา หารด้วย 4 ก็จะได้ 192 หาร 4 ก็จะได้ 48 แล้วก็หารด้วย 4 ก็จะได้เท่ากับ 12 นะคะ ก็จะเป็นแบบลดลง แบบลดลง โดยการหาร 4 ต่อไป 15,625 3,125 625 125 25อันนี้ก็จะเป็นแบบลดลงเช่นกันค่ะ แบบลดลงเช่นกัน ถ้านักเรียนไม่อยากคิดเลขเยอะๆใช่ไหมคะ ลองมาพิจารณาตรงตัวเลขน้อยๆก่อน 125 ไปหา 25 ก็ต้องหารด้วย 5 นั่นเอง จาก 625 ต้องหารด้วยอะไรเอ่ยไป ถึงจะได้ 125 ก็หารด้วย 5 เช่นกันนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันเป็นความสัมพันธ์ที่หารด้วย 5 นะคะ ก็จะเป็นแบบลดลงโดยการหาร 5 นั่นเอง โดยการหาร 5 ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ 26,730 8,910 2,970 990 และ 330 ค่ะ แน่นอนว่าเป็นแบบลดลง แต่ลดลงอย่างไรเอ่ย พิจารณาตรงนี้ก็ได้จาก 990 นะคะ ไปหา 330 ก็ต้องหารด้วยอะไรเอ่ย หารด้วย 3 เช่นกันจาก 2,970 นะคะ เขาก็หารด้วย 3 ถึงจะได้ 990 ค่ะ ข้อนี้ก็จะเป็นหารด้วย 3 นะคะ ก็เป็นแบบลดลงโดยการหาร 3 นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ เขาให้หาจำนวนถัดไปจากแบบรูปที่กำหนดให้ค่ะ เราก็ต้องหาความสัมพันธ์ของจำนวนที่อยู่ถัดไปก่อน ถึงจะได้ความสัมพันธ์ออกมาใช่ไหมคะไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 จาก 2 ไป 8 จาก 8 ไป 32 จาก 32 ไป 128 นะคะ 2 8 32 128 ค่ะ จาก 2 ไป 8 2 ไป 8 เพิ่มด้วยการคูณ 4 นะคะ คูณ 4 จาก 8 ไป 32 ก็คูณด้วย 4 เช่นกันค่ะ 32 ไป 128 เขาก็คูณด้วย 4 ถึงได้ 128 นะคะ เช่นกันจำนวนถัดไปจาก 128 นะคะ ก็ต้องคูณด้วย 4 ค่ะ 4 8 32 4 2 8 เป็น 11 4 1 4 ก็ได้เท่ากับ 512 นะคะจำนวนถัดไปก็จะได้เท่ากับ 512 นั่นเอง ต่อไปจาก 9 ไป 27 จาก 27 ไป 81 จาก 81 ไป 243 นะคะ จาก 9 ไป 27 คูณหรือหารคะเป็นคูณ 9 คูณกับ 3 นะคะ 9 คูณ 3 ได้ 27 27 คูณกับอะไรเอ่ย 27 คูณกับ 3 เช่นกัน คูณกับ 3 ก็ได้ 81 นะคะ 81 คูณ 3 ได้ 243 จำนวนถัดไปเราก็ต้องนำ 243 คูณด้วย 3 ค่ะ 3 3 9 3 4 12 ทด 1 3 2 6 ก็ได้ 729 นะคะ ต่อไป 41 287 2009 14,063 นะคะ ข้อนี้เราต้องคูณด้วยอะไรเอ่ย มาพิจารณา ตรงนี้ครูบิวได้คูณ 7จริงไหมเอ่ย 7 1 7 7 4 28 ก็ได้เป็น 287 นะคะ ตรงนี้เช่นกัน ตรงนี้ก็ได้เป็นคูณ 7 คูณ 7 แสดงว่าจำนวนถัดไปเราก็ต้องคูณด้วย 7 เช่นกันค่ะ 7 3 21 7 6 42 เป็น 44 7 0 เป็น 0 บวกอีก 4 เป็น 4 7 4 28 7 1 7 8 9 ได้ 98,441 นะคะมาดูข้อต่อไป ตรงนี้จาก 560 280 140 70 นะคะ จะเห็นว่าเป็นแบบลดลงหรือเพิ่มขึ้นเอ่ย เป็นแบบลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นไปที่การหารนั่นเอง จาก 560 ไปหา 280 นะคะ 560 หารอะไรเอ่ย ได้ 280 560 ก็หารด้วย 2 นั่นเองค่ะ เช่นกันจาก 280 ไปหา 140 ก็ต้องหารด้วย 2 ต่อไปก็หารด้วย 2 70 หารด้วย 2 70 หาร 2 ได้เท่ากับ 35 นั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 จาก 405 ไปหา 135 นะคะ จาก 405 ไปหา 135 อันนี้หารด้วย 3 ค่ะ หารด้วย 3 ได้ 135 เช่นกันจาก 135 ไปหา 45 ก็หารด้วย 3 45 หาร 3 ได้เท่ากับ 15 ต่อไป 15 ก็ต้องหาร 3 เช่นกัน 15 หาร 3 ก็ได้เท่ากับ 5 นั่นเองค่ะ ข้อที่ 6 2430 810 270 90 อันนี้ก็เป็นแบบลดลงเช่นกัน แบบลดลงโดยการหารอะไรเอ่ย 2430 นะคะ หารด้วย 3 ค่ะ 2430 หารด้วย 3 ได้ 810 นะคะ 810 หารด้วย 3 ก็ได้เท่ากับ 270 270 หารด้วย 3 ก็ได้เท่ากับ 90 เช่นกันเราอยากรู้จำนวนถัดไปเราก็ต้องนำ 90 หารด้วย 3 90 หารด้วย 3 ก็ได้เท่ากับ 30 นั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่ 3 เขาบอกว่าพิจารณาแบบรูปที่กำหนดให้แล้วเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่ 1 375 750 1,500 แล้วเขาเว้นไว้ 2 ช่องนะคะ แล้วก็ไปหา 12,000 ค่ะ มาพิจารณาว่าจาก 375 ไปหา 750 เป็นแบบเพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นโดยการคูณค่ะ เขาทำการคูณ 2 เข้าไปนะคะ คูณ 2 ก็ได้เท่ากับ 750 เช่นกันเด็กๆจะเห็นว่าจาก 750 ไปหา 1,500 ก็ต้องคูณ 2 เพราะฉะนั้นจำนวนที่ถัดไปจาก 1,500 เราก็ต้องคูณ 2 เช่นกันค่ะ คูณ 2 ก็จะได้เท่ากับ 3,000 จาก 3,000 เราก็ต้องนำไปคูณ 2 3,000 คูณ 2 ก็ได้เท่ากับ 6,000 จาก 6,000 คูณ 2 ก็ได้เท่ากับ 12,000 นะคะ ข้อต่อไปข้อที่ 2 23 เว้นไว้ 2 จำนวนนะคะ แล้วก็ไปหา 1,472 5,888 23,552 ตรงนี้อาจจะพิจารณายากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาเว้นไว้ เพราะฉะนั้นเราก็มาพิจารณาตรงนี้ก่อนเลยค่ะ เป็นแบบเพิ่มขึ้นหรือลดลงเอ่ย เป็นแบบเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นโดยการคูณเลขอะไรเข้าไปเอ่ย พิจารณาตัวสุดท้ายเลย 2 คูณอะไรได้ 8 คะ 2 คูณกับ 4 ได้ 8 มาดูว่า 1,472 คูณ 4 ได้เท่ากับ 5,888 จริงไหมคะ จริง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือเขานำไปคูณ 4 นั่นเอง ต่อไปมาดูที่ว่า 5,888 นะคะนำไปคูณ 4 เท่ากับจำนวนถัดไปจริงไหมคะ ได้เท่ากับ 23,552 จริง เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะต้องเป็นคูณ 4 คูณ 4 และคูณ 4 23 คูณ 4 ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 23 คูณ 4 นะคะ ได้เท่ากับ 92 ต่อไป 92 คูณ 4 ได้เท่ากับ 368 เรานำ 368 ไปคูณ 4 ก็ได้เท่ากับ 1,472 จริงนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ข้อที่ 3 จาก 44 264 1,584 เว้นไว้ 2 จำนวน และไปหา 342,144 นะคะ จาก 44 ไปหา 264 นะคะ คูณด้วย 6 ตรงนี้ก็เช่นกัน ตรงนี้ก็คูณด้วย 6 นะคะ ต่อไป 1,584 คูณด้วย 6 ค่ะ ได้เท่ากับ 9,504 ค่ะ เราก็นำ 9,504 ไปคูณด้วย 6 ค่ะ คูณด้วย 6 นะคะ ก็ได้เท่ากับ 57,024 ตรงนี้คูณด้วย 6 ก็ได้เท่ากับ 342,144 นั่นเองค่ะ มาดูข้อสุดท้ายแล้ว ข้อสุดท้ายก็ยังเป็นแบบเพิ่มขึ้นอยู่นะคะ แบบเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เอ่ย เรามาพิจารณาจำนวนหลังก่อนค่ะ จาก 819 ไปหา 2,457 นะคะ ตรงนี้คูณด้วย 3 นั่นเองค่ะ เช่นกัน ตรงนี้ก็คูณด้วย 3 เพราะฉะนั้นเป็นแบบเพิ่มขึ้นโดยการคูณ 3 นะคะ โดยการคูณ 3 ตรงนี้เราก็หาว่าอะไรเอ่ย คูณกับ 3 ได้ 819 นะคะ ครูบิวได้เท่ากับ 273 ตรงนี้ได้เท่ากับ 91 นะคะ เราก็มาเช็คอีกทีว่า 91 คูณ 3 ได้ 273 จริงหรือเปล่าเอ่ย จริงนะคะ ข้อนี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์แบบจาก 91 ไป 273 819 แล้วก็ไปเรื่อยๆ โดยการคูณ 3 นั่นเองค่ะ นะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการแก้ปัญหาเกี่ยวกับแบบรูปจำนวนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในหนังสือเรียนดีกว่าค่ะว่าเขากล่าวว่าอย่างไรนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยไปทบทวนความรู้กับพี่นกฮูกกันก่อนนะคะ พี่นกฮูกถามว่าจากช่องว่างไปหา 12,800 ไปหา 3,200 800 ช่องว่างแล้วก็ 50 จากแบบรูปนะคะให้หาจำนวนในช่องว่าง เดี๋ยวลองมาเขียนความสัมพันธ์ก่อนนะคะ12,800 3,200 800 ช่องว่างแล้วก็ 50 จะเห็นว่าเป็นความสัมพันธ์แบบอะไรคะ แบบลดลง ลดลง ซึ่งลดลงโดยการหารอะไรเอ่ย เรามาพิจารณาจากตรงนี้นะคะ จากง่ายๆเลยจาก 3,200 ไปหา 800 เขาหารด้วย 4 นะคะ ตรงนี้ก็หารด้วย 4 เช่นกัน เพราะฉะนั้นช่องว่างช่องแรกนะคะ เราจะได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ตรงนี้ต้องหารด้วย 4 ให้ได้เท่ากับ 12,800 นะคะ จำนวนแรกก็คือ จำนวนแรก เท่ากับ 51,200 นั่นเองค่ะ ต่อไปจาก 800 ไปหาจำนวนอะไรเอ่ย เราก็ต้องหารด้วย 4 นะคะ จำนวนที่ 2 จำนวนนี้นะคะ จำนวนนี้ คือ 800 หารด้วย 4 ก็เท่ากับ 200 นั่นเองค่ะ ก็ตอบแล้วว่าจากแบบรูปนะคะ จำนวนที่หายไปก็จะมี 51,200 แล้วก็ 200 นั่นเองค่ะ ไปดูในหนังสือเรียนหน้าที่ 128 นะคะ เขาให้ทำการพิจารณาแบบรูป จาก 2 ไป 3 จาก 3 ไป 5 จาก 5 ไป 8 จาก 8 ไป 12 และเป็นจำนวนอะไร เขาให้หาความสัมพันธ์ของจำนวนที่ติดกันนะคะ จาก 2 ไป 3 ก็ได้ว่าเขาบวกด้วย 1 จาก 3 ไป 5 บวกด้วย 2 5 ไป 8 บวก 3 8 ไป 12 บวก 4 แสดงว่าจำนวนถัดไปต้องบวกเพิ่มขึ้นนะคะ ก็เป็นบวก 5 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วว่ามีความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้นนะคะ จากจำนวนทางซ้ายเป็นบวก 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆตามลำดับค่ะ เพราะฉะนั้นจำนวนที่ถัดไปจาก 12 เราต้องบวกด้วย 5 ก็จะได้เท่ากับ 12 บวก 5 นะคะ เท่ากับ 17 นั่นเองค่ะ มาลองพิจารณากันอีกสักข้อนะคะ ข้อนี้เป็นคิดแบบง่ายๆเลย เขาถามว่าแบบรูปมีความสัมพันธ์กันแบบใด จาก 75 ไป 76 บวกด้วยอะไรคะ 75 ไป 76 นะคะ ก็บวกด้วย 1 นั่นเอง จาก 76 ไป 78 บวกด้วย 2 ค่ะ จาก 78 ไปหา 81 บวกด้วย 3 เพราะฉะนั้นจาก 81 ไปหาจำนวนต่อไปเราต้องบวกด้วย 4 นั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นแบบเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ แบบเพิ่มขึ้น จากจำนวนทางซ้าย โดยการบวก 1 2 3 4 ตามลำดับ เพราะฉะนั้นจำนวนที่อยู่ถัดไปจาก 81 เมื่อกี้ครูบิวบอกว่าต้องบวกด้วย 4 นั่นเองค่ะ ก็ต้องเป็น 81 บวกด้วย 4 นะคะ 81 บวกด้วย 4 ได้เท่ากับ 85 เราก็จะตอบได้แล้วว่าจำนวนถัดไปคือเท่ากับ 85 นั่นเองค่ะ ซึ่งการแก้ปัญหาเกี่ยวกับจำนวนแบบรูปจำนวนนะคะ เราก็ต้องแก้ปัญหาโดยการหาความสัมพันธ์ของจำนวนที่อยู่ติดกันของแบบรูปจำนวนก่อนนะคะ เราจึงจะหาจำนวนถัดไปได้นั่นเองค่ะ ครูบิวฝากเด็กๆกลับไปฝึกทำต่อในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ชั้นป.6 เล่ม 2 ของอักษรด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education